นังสืออานิสงส์ จากพระไตรปิฎก อานิสงส์สงเคราะห์ญาติ เขามีญาติตายแล้วไปทำบุญกับเขา ก็ต้องอ่านอันนี้เราจะได้รู้ ว่าการทำบุญสงเคราะห์ญาติเป็นยังไง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสกุโนไมหะโกนามะสิริสานุทรีจโร ปะกังปิภาลิมาริหะ ไมหังไมหันติกันทติติ ตัสเสวังวิระปันตัสสะ ทวิชาสังขารสมาคตา พุทวานะวิภลิงยันติ วิคปะเตวะโส ทิโช ตินบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงญาตกะสังฆทานิสังสกถา ว่าโดยอานิสงส์สงเคราะห์ญาติตามคัมภีร์มงคลและทีปนี ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังตามสมควรแก่เวลา ก็แลคำว่าสงเคราะห์นี้แปลออกมาเป็นภาษาเราว่าการถือเอาดี อธิบายว่าได้แก่การถือเอาน้ำใจแห่งกันและกันไว้ การถือเอาน้ำใจแห่งกันและกันไว้นี้พูดย่อๆว่า ได้แก่การยึดเหนี่ยวน้ำใจกันไว้หรือการผูกใจกันไว้อันการสงเคราะห์กัน คือยึดเหนี่ยวน้ำใจกันไว้ผูกใจกันไว้นี้จำแนกแจกออกไปตามเครื่องยึดเหนี่ยวสี่ประการ คือยึดเหนี่ยวน้ำใจกันไว้ไม่ให้แตกร้าวจากกันด้วยทานคือการให้ปันหนึ่งด้วยปิยวาจาคือการกล่าวถ้อยคำที่เป็นที่รักหนึ่ง ด้วยอัตถจริยาคือช่วยทำประโยชน์ให้แก่กันหนึ่งด้วยสมณตตา คือ น่าจะสมานัตตานะครับอันนี้เขาเขียนผิดนะครับ ด้วยสมานัตตาคือการวางตนพอสมควรแก่ฐานะของตนหนึ่ง สิ่งทั้งสี่ก็คือให้ปันการพูดคำเป็นที่รักการช่วยทำกิจประโยชน์การวางตัวพอสมควรนี้ ย่อมเป็นเครื่องผูกใจของกันและกันไว้ ถ้าไม่มีสิ่งทั้งสี่คือการให้ปัน การพูดถ้อยคำอันเป็นที่รักการช่วยทำกิจประโยชน์ให้แก่กัน การวางตัวเสมอกันคนทั้งหลายก็จะแตกจากความเป็นญาติเป็นมิตรกันได้ง่ายที่สุด ถึงมารดาบิดากับบุตรธิดาก็จะต้องแตกกันไป คือถ้ามารดาบิดาไม่มีการให้ปันสิ่งใดแก่บุตรธิดาเลย ไม่มีพูดถ้อยคำอันน่ารักใคร่พอใจต่อบุตรธิดาเลย มีแต่กล่าวคำหยาบด่าว่าสาปแช่งอยู่เสมอ ไม่มีการช่วยบุตรธิดาอย่างไรเลย ไม่วางตัวให้สมควรกับที่ตัวเป็นมารดาบิดาเลย บุตรธิดาก็จะต้องหมดความเคารพนับถือ มารดาบิดาเป็นแน่แท้ หากคนทั้งหลายในหมู่บ้านเดียวกันขาดการแบ่งปันกัน ขาดการพูดดีต่อกัน ขาดการช่วยเหลือกัน ขาดการวางตัวให้สมกับเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว คนในหมู่บ้านเดียวกันนั้นจะไม่รู้จักรักใคร่ชอบพอกันเลย ถ้าคนทั้งประเทศต่างก็ไม่มีการให้ปันแก่กัน ไม่พูดดีต่อกัน ไม่รู้จักช่วยเหลือกัน มีแต่ถือตัวต่อกัน ไม่รู้จักวางตัวให้พอสมควรแก่ฐานะของตัวแล้ว คนทั้งประเทศนั้นก็จะต้องแตกแยกกัน หมดไม่มีใครชอบใคร การที่คนในครอบครัวหนึ่งๆตลอดถึงในหมู่บ้านหนึ่งๆในประเทศหนึ่งยังมีความรักใคร่นับถือกันอยู่เหมือนทุกวันนี้ ก็เพราะอาศัย ยังมีเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกันอยู่ทั้งสี่ประการคือ การให้ปัน การพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก การช่วยกันทำประโยชน์ การวางตัวพอสมควรแก่ฐานะของบุคคลนั้น หากไม่มีเครื่องสงเคราะห์สี่ประการนี้อยู่พร้อมแล้ว ถึงจะอยู่ด้วยกันเพียงสองคนก็จะต้องแตกแยกจากกันเป็นแน่ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงแสดงว่าเครื่องสงเคราะห์สี่ประการนี้เป็นของทำให้โลกเป็นไปได้ ถ้าโลกขาดเครื่องสงเคราะห์สี่ประการนี้เพียงประการใดประการหนึ่งโลกก็เป็นไปไม่ได้ เปรียบเหมือนกับรถหรือเกวียนเมื่อขาดหมุดคือสลักที่หัวเกวียนหรือหมุดแล้ว รถหรือเกวียนนั้นก็แล่นไปไม่ได้ฉะนั้น ถึงมารดาบิดาก็ไม่ได้รับความสักการะบูชาจากบุตรธิดา เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาทั้งหลายจึงเอาใจใส่ต่อเครื่องสงเคราะห์สี่ประการนี้อยู่เสมอ ท่านจึงได้ถึงความเป็นผู้ใหญ่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนี้ ด้วยเหตุนี้ในเทศนาการนี้จึงได้ยกการสงเคราะห์ญาติขึ้นมาแสดง ให้แจ้งแก่ท่านทั้งหลายต่อไป แต่จากอธิบายเริ่มแต่คำว่าญาติเป็นต้นไป เอาคำว่าญาติแปลว่าอย่างไร ได้แก่ใคร การสงเคราะห์ญาตินั้นต้องสงเคราะห์อย่างไร มีใครทำมาแล้วเป็นตัวอย่างที่ควรจะอ้างอิง ให้เห็นเป็นหลักฐาน ขอท่านทั้งหลาย จงตั้งใจสดับสืบต่อไป ยาตกานามะมาติโตวา ปิติโตวา ยาวสตมา ปิตามยยุคาสัมพันธะในคัมภีร์มังคลทีปนีว่า บุคคลผู้เกี่ยวเนื่องกันมาจากฝ่ายมารดาบิดาถึง7ชั่วคน เรียกว่าญาติทั้งนั้น คำว่าญาตินี้แปลว่าผู้รู้จักกันคือรู้ว่าผู้นี้เป็นปู่ทวดย่าทวดยายทวดของเราเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายของเราเป็นบิดามารดาของเราเป็นลุงป้า เป็นลุงเป็นป้า เป็นน้าเป็นอาของเรา เป็นพี่ชายน้องพี่ชายพี่หญิงของเราญาติดังที่ว่านี้เรียกว่าญาติภายใน ส่วนญาติภายนอกนั้นยังมีอีกอันญาติภายนอกนั้นได้แก่ผู้รักใคร่ชอบพอคุ้นเคยกันเรียกว่าญาติวิสาสะ จัดเป็นญาติในทางธรรมอธิบายว่า ถึงผู้เป็นญาติสืบเนื่องมาทั้งฝ่ายมารดาบิดาก็จริง แต่ว่าถ้าขาดการรู้จักกันเสียแล้วก็จัดเป็นญาติไม่ได้ ส่วนผู้รักใคร่ชอบพอกันนั้นถึงจะไม่ใช่ญาติตามวงตระกูลก็ตามก็จัดว่าเป็นญาติอย่างยิ่งได้ เพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าความรักใคร่ชอบพอคุ้นเคยมีในผู้ใดผู้นั้นเรียกว่าญาติอย่างเยี่ยมดังนี้ อันการสงเคราะห์ญาตินั้นได้แก่การเฉลี่ยแบ่งปันสิ่งที่ควรเฉลี่ยแบ่งปันให้หนึ่ง การกล่าวถ้อยคำอันเป็นที่รักที่พอใจมีการเรียกกันว่าปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเป็นต้นหนึ่ง การช่วยกันทางกิจการงานหนึ่งการวางตัวให้สมควรแก่ฐานะ ของตนที่เป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นต้นหนึ่ง อันการสงเคราะห์ญาติด้วยเครื่องสงเคราะห์สี่ประการนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่าเป็นอุดมมงคล ด้วยพระพุทธนิพนธ์คาถาว่ายาตกานันจะสังคโหการสงเคราะห์ญาติเป็นเครื่องให้เจริญอย่างหนึ่งอย่างนี้ เพราะเหตุว่าการสงเคราะห์คือยึดเหนี่ยวน้ำใจญาติด้วยเครื่องยึดเหนี่ยวสี่ประการ คือการให้ปันการพูดคำเป็นที่รักการช่วยทำกิจประโยชน์การวางตนตามสมควรนี้เป็นเครื่องนำมาซึ่งความดีในปัจจุบันมีการสรรเสริญเป็นต้นหนึ่ง เป็นเครื่องนำมาซึ่งความดีในอนาคตมีการได้ไปเกิดในสวรรค์เป็นต้นหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงควรที่คนทั้งหลายจะทำการสงเคราะห์ญาติด้วยสงเคราะห์สี่อย่างนี้ ให้ได้ ตามกำลังของตน คือถ้าตนเป็นคนมีสิ่งของหรือทางทำมาหากินที่พอจะแบ่งให้ญาติได้ก็จะแบ่งให้ญาติผู้ยากจนขัดสนได้ ก็ควรแบ่งให้ เมื่อญาติผู้ใดเป็นคนพอมีพอกินอยู่แล้วตนก็ควรกล่าวถ้อยคำอันเป็นที่รักเป็นที่นับถือต่อญาติผู้นั้น เมื่อญาติผู้ใดมีสิ่งที่จะต้องช่วยทำให้เกิดขึ้นก็ควรช่วยอย่าเมินเฉยเหมือนคนอื่น ส่วนตัวเองถ้าเป็นผู้น้อยก็ควรแสดงความเคารพนับถือต่อญาติผู้ใหญ่ ถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ควรวางตัวให้สมเป็นญาติผู้ใหญ่ เพื่อให้ผู้น้อยได้เคารพนับถือดังนี้ ผู้ที่สงเคราะห์ญาติได้ถือว่ากระทำตามเยี่ยงอย่างของพระโพธิสัตว์ เพราะพระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้สงเคราะห์ญาติมาแล้วทั้งนั้น ถึงจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้สงเคราะห์พวกญาติที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน ดังวัตถุนิทานทั้งหลายที่จะสาธกยกมาแสดงสืบต่อไป อาตีเตโพธิสัตโตกุกุโรหุตวา กล่าวคือในกุกุรชาดกว่าในอดีตการล่วงแล้วมา พระโพธิสัตว์เจ้าได้เสวยพระชาติเป็นลูกสุนัขโทน ห้อมล้อมด้วยฝูงสุนัขเป็นอันมากอาศัยอยู่ในป่าช้าใหญ่ใกล้เมืองพาราณสี อยู่มาในราตรีวันหนึ่งพระเจ้าพาราณสีได้เสด็จไปประพาสพระราชอุทยานอยู่ตลอดวัน พอค่ำลงจึงได้ทรงรถพระที่นั่ง เข้าพระนคร พวกราชบุรุษได้หยุดรถพระที่นั่งไว้ที่หน้าพระลานหลวงในคืนวันนั้นฝนได้ตกลงมา พอฝนหยุดแล้วฝูงสุนัขในราชตระกูลก็ลงจากปราสาทไปกัดกินหนังหุ้มรถก็ หนังหุ้มรถกับหนังชนะ เช้าขึ้นพวกราชบุรุษก็ไปกราบทูลว่าฝูงสุนัขได้เข้าไปตามทางท่อน้ำมากัดกินหนังชนะ รถเสียหายหมดพระเจ้าข้า พระราชาได้ทรงสดับก็ทรงกริ้วโกรธ ตรัส ฆ่าโทษฝูงสุนัขว่าขึ้นชื่อว่าสุนัขไม่ว่าอยู่ในที่ไหนๆ ให้ฆ่าให้หมดตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันนั้นไป ฝูงสุนัขได้ถูกฆ่าทุกแห่งหนไม่ว่าสุนัขบ้านสุนัขป่าอย่างไร ฝูงสุนัขป่าที่นี้ตายก็พากันไปแจ้งพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ทราบเหตุการณ์นั้นแล้วจึงคิดว่า ในที่มีการรักษาแข็งแรงอย่างนั้นฝูงสุนัขภายนอกย่อมเข้าไปไม่ได้ จะต้องเป็นฝูงสุนัขภายในพระราชวังเป็นแน่แท้ เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ก็ อยากทำการสงเคราะห์ญาติ จึงนึกถึง บารมีทั้งหลายแล้วตั้งใจแผ่เมตตาอธิษฐานว่าอย่าให้ไม้ค้อนก้อนดินมาถูกข้าพระเจ้าเลย อธิษฐานอย่างนี้แล้วก็เข้าไปในเมืองแต่ตัวเดียวผู้ที่ได้เห็นแล้วจะนึกโกรธไม่มีเลย สุนัขโพธิสัตว์นั้นได้วิ่งเข้าไปถึงพระราชวัง และวิ่งขึ้นไปใต้พระแท่นที่ประทับพระราชาในพระราชวินิจฉัย พวกราชบุรุษจะไล่ออกไปแต่พระราชาทรงห้ามเสีย พระโพธิสัตว์พักอยู่สักครู่แล้วก็จากภายใต้ราชบัลลังก์ มาถวายบังคมพระราชาแล้วทูลถามว่าพระองค์มีพระราชโองการให้ฆ่าฝูงสุนัขทั้งหลายจริงหรือพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสตอบว่าจริง จึงทูลถามว่าสุนัขเหล่านั้นทำผิดอะไรพระเจ้าค่ะ ตรัสตอบว่ามันกัดกินหนังชนะรถทูลถามว่าสุนัขที่กัดกินหนังชนะรถนั้น พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่าเป็นสุนัขตัวไหนพวกไหน ตรัสตอบว่าไม่ทราบ ทูลถามว่าการที่ตรัสสั่งให้ฆ่าสุนัขทุกแห่งหนโดยไม่ทรงทราบว่าสุนัขตัวไหนกระทำผิดนั้นสมควรแล้วหรือพระเจ้าค่ะ ตรัสตอบว่าเราได้บังคับให้ฆ่าสุนัขว่า พวกราชบุรุษจงฆ่าฝูงสุนัขที่ได้เห็นแล้วทั้งสิ้น เพราะฝูงสุนัขกัดกินหนังรถจึงทูลถามว่า ขึ้นชื่อว่าสุนัขแล้วคนทั้งหลายฆ่าทั้งนั้นหรือว่าที่ไม่ฆ่าก็มีอยู่พระเจ้าข้าตรัสตอบว่าที่ไม่ฆ่าก็มีอยู่คือฝูงสุนัขในพระราชวังจึงทูลถามว่า เมื่อกี้พระองค์ตรัสว่าได้สั่งให้ฆ่าสุนัขทั้งปวง ที่ได้พบเห็นแต่ตรัสเมื่อกี้นี้ว่ายกเว้นแต่สุนัขในพระราชวังเท่านั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นพระองค์ก็เป็นอคติ เอนเอียงด้วยความรักเป็นต้นไม่ใช่หรืออันการถือคติ ย่อมเป็นการไม่สมควร ไม่ใช่เป็นธรรมะของพระราชา ธรรมดาพระราชาย่อมควรเป็นเหมือนตราชั่ง ควรหาเหตุผลให้ถ่องแท้จึงจะเป็นการดีพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงตรัสถามว่านี่แน่เจ้าสุนัขฉลาดเจ้ารู้หรือว่า สุนัขเหล่าไหนกัดกินหนังรถของเราพระโพธิสัตว์ทูลว่ารู้พระเจ้าค่ะต้องเป็นฝูงสุนัขของพระองค์เป็นแน่ ขอได้โปรดให้เอาน้ำเปรียงกับหญ้าปล้องมาขยำเข้ากัน กรอกปากสุนัขเหล่านั้นดู พระเจ้าค่ะ พระราชาก็ทรงกระทำตาม ฝูงสุนัขเหล่านั้นได้ดื่มน้ำมันเปรียงที่เขาขยำหญ้าปล้องใส่ลงไป ก็รากออกมาทั้งหนังที่กินเข้าไป พระราชาก็ทรงอัศจรรย์พระทัยว่า รู้เหตุการณ์ได้แน่นอนคล้ายกับพระสัพพัญญูพุทธเจ้า จึงได้บูชาพระโพธิสัตว์เจ้าด้วยเศวตฉัตร พระโพธิสัตว์เจ้าก็ได้แสดงราชธรรม10 ประการถวายแล้วขอให้พระราชาทรงตั้งอยู่ในศีลห้า แล้วถวายเศวตฉัตรคืนแก่พระราชา แล้วจึงถวายบังคมลา พระราชาได้พระราชทานอภัยแก่สัตว์ทั้งปวงมีพระโพธิสัตว์เป็นต้นแล้วให้พระราชทานอาหารประจำวันแก่ฝูงสุนัขทั้งปวง คนทั้งหลายมีพระราชาเป็นต้นได้ตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์พากันกระทำบุญมีการให้ทานเป็นต้น แล้วได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ โอวาทของพระโพธิสัตว์นั้นได้ยั่งยืนนานไปตลอดหมื่นปี เป็นอันว่าพระโพธิสัตว์เจ้าถึงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ทำการสงเคราะห์ญาติช่วยญาติดังที่แสดงมาแล้วนี้ อาติเตโพธิสัตโต หางโก เหตวากล่าวคือในอดีตกาลล่วงแล้วมาพระบริษัทเจ้าเสวยพระชาติเป็นกา กาโกนะครับเขาเขียนเป็นถาโกก็เลยอ่านเป็นถาโกอ่านใหม่นะครับ อาติเตโพธิสัตโต กาโกหุตวากล่าวคือในอดีตกาลล่วงแล้วมาพระบริษัทเจ้าเสวยพระชาติเป็นกามีบริวารถึง 80,000 อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ใกล้เมืองพาราณสี โยบาวันหนึ่งราชครูปุโรหิตของพระเจ้าพาราณสีออกไปอาบน้ำที่แม่น้ำนอกเมืองแล้วกลับเข้าสู่เมือง ในคราวนั้นมีกาสองตัวจับอยู่ที่ยอดเสาประตูเมือง กาตัวหนึ่งบอกเพื่อนว่าเราจะขี่รถศีรษะพราหมณ์คนนี้ให้ได้ เพื่อนก็ห้ามว่าอย่าเลยพราหมณ์คนนี้เป็นคนใหญ่โต อันการทำเป็นศัตรูกับคนใหญ่โตเป็นการไม่ดีถ้าพราหมณ์คนนี้โกรธแล้วจะต้องทำฝูงกาพินาศ แต่กาตัวนั้นไม่เชื่อฟังได้ขืนทำตามที่พูดไว้พราหมณ์ก็โกรธได้ถูกอาฆาตฝูงกา อยู่ต่อมาวันหนึ่งมีหญิงคนหนึ่งตากข้าวเปลือกไว้ที่แดดแล้วนั่งเฝ้าอยู่ มีแกะตัวหนึ่งมากินข้าวเปลือกก็ขว้างแกะด้วยดุ้นปืน ที่มีไฟติดอยู่ไฟก็ไหม้ขนแกะแกะก็คิดจะดับไฟจึงวิ่งเข้าไปที่โรงช้าง ไปถูตัวที่กระท่อมหญ้าหลังหนึ่งไฟก็ติดกระท่อมหญ้าหลังนั้นแล้วลุกลามไปไหม้โรงช้าง ฝูงช้างเป็นอันมากที่ล่ามโซ่ไว้คนแก้โซ่ไม่ทัน ก็ถูกไฟลวกตามร่างกายเกิดเป็นแผลขึ้น เมื่อพวกหมอรักษาช้างไม่อาจรักษาได้ก็ไปกราบทูลพระราชาพระราชาก็ตรัสถามปุโรหิตว่ารู้จักยาบ้างไหมปุโรหิตก็ทูลว่า รู้จักพระเจ้าข้าต้องได้เปลวมันกามารักษาจึงจะหายพระราชาจึงตรัสสั่งพวกราชบุรุษ ว่าพวกเจ้าจงไปเที่ยวกาเที่ยวฆ่ากาเอาเปลวมันมันมา จำเดิมแต่นั้นไปคนทั้งหลายก็พากันเที่ยวฆ่าฝูงกาเมื่อไม่ได้เปลวมันก็ฆ่าทิ้งเป็นกองกองไว้ในที่นั้น ภัยใหญ่ก็ได้เกิดแก่ฝูงกา พระบริษัททรงทราบเหตุนั้นแล้วก็อยากจะช่วยหมู่ญาติ จึงนึกถึงบารมีแล้วนึกแผ่เมตตารีบบินไปโดยเร็วบินเข้าไปในทางช่องพระ แกล มหาปราสาทของพระราชา แล้วบินเข้าไปอยู่ใต้พระแท่นที่ประทับของพระราชา ครั้งนั้นมีคนคนหนึ่งอยากจะจับออกมา พระราชาก็ทรงห้ามเสียพระโพธิสัตว์พักสงบอยู่สักครู่แล้วก็ออกมาจากใต้บัลลังก์กราบทูลเป็นภาษามนุษย์ขึ้นว่าข้าแต่มหาราชเจ้าธรรมดาพระราชาไม่ควรตกอยู่ในอำนาจคติสี่ น่าจะเป็นอคตินะ นำนาจอคติสี่มีฉันทาคติเป็นต้น สิ่งใดๆที่ควรทำควรพิจารณาสิ่งนั้นเสียก่อนแล้วจึงทำ สิ่งใดเมื่อทำสำเร็จสิ่งนั้นก็ควรทำสิ่งใดทำแล้วไม่สำเร็จไม่ควรทำสิ่งนั้น พระราชาทั้งหลายในปางก่อนเมื่อทำสิ่งใดแล้วไม่สำเร็จก็ไม่ทำสิ่งนั้น ปุโรหิตของพระองค์ได้ผูกอาฆาตไว้กับฝูงกาได้ทูลเท็จแก่ต่อพระองค์ กราบทูลดังนี้แล้วก็เล่าเรื่องปุโรหิตโกรธฝูงกาที่มีกาตัวหนึ่งที่รดศีรษะของเขาถวายให้ทรงทราบ ตั้งแต่ต้นจนปลายเมื่อพระราชาทรงซักถามปุโรหิต ได้ความตามเป็นจริงแล้วก็ทรงมีพระหฤทัยผ่องแผ้วเลื่อมใสต่อพระโพธิสัตว์ ขอให้พระโพธิสัตว์ ขึ้นจับบนตั่งทองคำ แล้วให้นำเอาน้ำมันที่หุงตั้ง100 ครั้ง 1,000 ครั้งมาทาปีกทั้งสอง ของพระยากาโพธิสัตว์ แล้วให้จัดเครื่องเสวยของพระองค์มาพระราชทาน เวลาพระยากากินอิ่มแล้วจึงตรัสถามว่าข้าแต่บัณฑิต เพราะเหตุไรฝูงกาจึงไม่มีเปลวมันพระยากาทูลตอบว่าฝูงกามีใจสะดุ้งอยู่เป็นนิจมีแต่คนอยากฆ่าตีฝูงกาอยู่เป็นนิจ เพราะเหตุทั้งสองอย่างนี้ฝูงกาจึงไม่มีเปลวมันตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ที่ปรหิตทูลว่าให้เอาเปลวมันกามา รักษาแผลช้างนั้นด้วยเขาคิด จะให้ฆ่าฝูงกาเสียให้หมดพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาได้ทรงสดับเหตุผลอย่างนี้แล้วก็ทรงบูชาพระยากาด้วยราชสมบัติพระยากาได้ถวายราชสมบัติคืนแล้วทูลขอให้พระราชาทรงตั้งอยู่ในศีลห้าแล้วทูลขออภัยเพื่อสัตว์ทั้งปวงแล้วจึงทูลลาไป พระราชาได้พระราชทานอภัยแก่สัตว์ทั้งปวงแล้วทรงเริ่มให้แจกข้าว ให้เป็นทานแก่ฝูงกาทุกวันไป ส่วนพระยากานั้นพระราชาตรัสสั่งให้นำเครื่องเสวยไปพระราชทานทุกวันไป เป็นอันว่าพระโพธิสัตว์เจ้าจึงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ทำการช่วยญาติดังที่แสดงมา ผู้ใดมั่งมีขึ้นแล้วไม่กินไม่ใช้ด้วยตนเองทั้งไม่ช่วยเหลือพวกญาติผู้นั้นก็เท่ากับนกเขา เพราะธรรมดานกเขาเมื่อขึ้นจับบนต้นไม้ก็ได้แต่ร้องขันว่าของกูของกูเท่านั้น ส่วนดอกไม้ผลไม้นั้นไม่ใช่ของนกเขาเป็นของนกอื่นเก็บไปกินเสียอึเสียสิ้น เหมือนกับคนที่ได้แต่หวงทรัพย์ว่าของกูของกูพอตายแล้วก็เป็นของผู้อื่น ฉะนั้นด้วยเหตุนี้พระโพธิสัตว์เจ้าครั้งเกิดเป็นฤาษีจึงได้สอนน้องชายไว้ว่าสกุโนไมหโกนามะสิริสานุทริจโรเป็นต้น ซึ่งได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นแห่งเทศนาแล้วนั้นมีคำแปล ว่านกเขาที่เที่ยวอยู่ตามซอกห้วยราวเขาบินขึ้นไปจับต้นดีปลีแล้วก็ร้องว่าของกูของกูเมื่อนกเขามัวแต่ร้องว่าของกูของกูอยู่นั้นนกฝูงอื่นก็พากันมากินผลดีปลีแล้วก็บินหนีไป นกเขาตัวนั้นก็ได้แต่ร้องว่าของกูของกูเท่านั้นฉันใด คนบางคนรวบรวมทรัพย์ไว้ได้มากแล้วก็ไม่ทำให้เป็นประโยชน์ตนและญาติ ตามสมควรคือตนเองก็ไม่เกิดไม่ใช่ให้สบาย คือตนเองก็ไม่กินไม่ใช้ให้สบาย ทั้งไม่ช่วยเหลือหมู่ญาติอีกด้วยได้แต่หวงทรัพย์ไว้ว่าของกูของกู เมื่อเขามัวแต่หวงอยู่อย่างนั้นก็มีพระราชาหรือโจรหรือผู้ร่วมมรดกที่ไม่ถูกกัน มาลักขโมยเอาทรัพย์นั้นไปเสีย เขาก็ได้แต่บ่นเพ้อเป็นทุกข์ฉะนั้นส่วนบัณฑิตผู้มีความคิดดีได้ทรัพย์มามากแล้วก็กินอยู่ใช้จ่ายให้เป็นที่สบายแก่ตนด้วยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยช่วยเหลือหมู่ญาติด้วยเวลาเขายังมีชีวิตอยู่ก็มีการสรรเสริญเขาเวลาเขาตายไปแล้วเขาก็ได้ไปเป็นสุขอยู่ในสวรรค์ดังนี้ เพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายเข้าใจเถิดว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นอานิสงส์สองประการคือ ได้รับความสรรเสริญในโลกนี้หนึ่งเมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์หนึ่งดังนี้ จึงควรที่คนเราทั้งหลายจะช่วยเหลือเจือจานญาติของตนตามสมควรแก่กำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจของตน จึงจะเป็นการดี ถึงจะมีผู้เนรคุณอกตัญญูอยู่บางคนก็ตามผู้มีปัญญาก็ไม่ควรถือเป็นประมาท ควรเอาใจใส่เจือจานหมู่ญาติตามความสามารถของตน เพื่อให้ได้รับอานิสงส์ผลไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ในภายหน้า ควรนึกถึงเยี่ยงอย่างของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายมีเรื่องพระยาสุนัขและพระยากาเป็นต้นดังที่แสดงมา จึงเป็นนั้นว่าอานิสงส์สังสกถาอานิสงส์ สังสกถากันนี้ พอสมควรแก่เวลาจึงของดเทศนาไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ตอนนี้ไม่แข็งแรง